ล่ะ
มันกิน
แตงยูโวยวายอะไร อ่ะบอกมา โวยวายอะไร โวยวายอะไรล่ะ โวยวายอะไร เอ้ย โวยวายอะไรล่ะ
เอาเอา
ออกเสียงดังๆเล่นน้ำลายอีเหี้ยน้ำลายยืด น้ำลายยืดบอก น้ำลายยืด
อืม
เออ น้ำลายยืดบอก
อืม
พูดอะไรลูก พูดอะไร
เออ บนมาพาไป โอ้
บ่นอะไรล่ะบ่นอะไรกินนมก็ไม่กิน เอ้ย
เสียง
บ่นเลยล่ะ
เสียงดังละ
คือขี้บ่นเนี่ยวะ
ขี้บ่นได้ใคร ฮะ
เสียงดังละ
ขี้บ่นได้ใคร แตงยูขี้บ่นได้ใคร
โอ้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสายหัวแล้ว